สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะพามาดูมดแดงนะครับ การทำงาน ที่เขาช่วยเรากำจัดมด ตัวที่นำพาเพี้ยนะครับ ขึ้นมาสู่ ต้นไม้นะครับ โดยเฉพาะนี่ครับ อันนี้จะเป็น เขามาจัดการมด ก้นใสๆนะครับ ก้นใสๆ นะครับกำลัง หามกันไปเลยครับ อันนี้มาจะมา จัดการที่ต้นกล้วยนะฮะ มดแดงนะฮะ นี่ครับเป็นอาหารของมดแดงครับ มดที่ นำเพี้ยขึ้นมานะครับ ก็คือมดที่ก้นใสๆนะครับ โดนมดแดงจัดการครับ โดนมดแดงจัดการ นะครับ นี่คือประโยชน์ของมดแดงนอกจากเราจะได้กินไข่ ของมันแล้วนะครับ มันยังช่วยกำจัดมดที่ นำเพี้ยขึ้นมาสู่ต้นไม้เราได้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ